Cat.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็
Slow.
มาที่เมืองพาโรนะคะ คืนนี้พวกเราก็พักที่นี่ ฮิมาลายันรีสอร์ทที่เมืองพาโร บรรยากาศสวยมาก มีดอกไม้นานาชนิด สีสันดอกไม้ที่นี่ก็สวยงาม แล้วก็รีสอร์ทที่นี่แห่งนี้ก็ตั้งอยู่บนยอดเขาเลยนะคะ วิวสวยอากาศดีมาก วิวรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นสถาปัตย์แบบภูฏานนะคะ ก็จะเป็นลวดลายตามขอบประตูหน้าต่าง ส่วนใหญ่ที่ศิลปะของภูฏานก็คือจะ มี นอกจากช้างกับลิงแล้วก็จะมี
ตาย
กระต่ายแล้วก็มีดราก้อนเป็นดรุกก็คือแปลว่าดราก้อนแล้วก็มีรูปของ
นก
King Family นะคะ เป็นเหมือนรูปที่ต้องมีทุกบ้านเหมือนประเทศไทยเราเอง อันนี้เราก็จะไปกินอาหารเช้ากันนะคะ breakfast มาดูว่าวันนี้เมนูอาหารเช้าคืออะไร อันนี้ก็ภายในตกแต่งสวยงามนะคะ เป็น โซน อาหารใส่หมวกเชฟ อาหารเช้าที่นี่ ไหนๆก็มาแล้ว
After the take out from there
Architect
Only which design is made. Yeah, this
Rabbit drawing ใช่ไหม วาดรูปเป็นกระต่ายเหรอ
ได้
Rabbit with your
ได้ดูก่อนไหม เป็นพิซซ่า ว่า
อร่อยไหม อร่อย
อร่อย อร่อย
คุณทาชิ กำลัง
A ghost.
ชิมแบบ
ฮะยูวาด a ghost เหรอ แจว ก็มีดาว มีข้าวผัด ชา tea this is pea
Is one
มาแค่นี้
ของกระดูก แล้วนี่ดอกอะไร
ตัวนั้นเหรอ อันนั้นดาวกระจาย
เนี่ย
แต่ตัวนี้น่าจะเบญจมาศนะ ข้าวรวง สีทอง ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว กลับบ้าน ภูฏานสไตล์ traditional อันนี้เป็นบริเวณ ตึกรามบ้านช่องเมืองพาโรนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่มีสนามบินนานาชาติของที่นี่ ซึ่งก็จะเป็นตึกสูง 4 ชั้นเท่านั้น แล้วก็มีหลังคา แล้วที่สำคัญก็คือ ตรงบริเวณหน้าต่างก็จะต้องทำ ลวดลายเป็นแบบสไตล์ภูฏานนะคะ อันนี้เป็นข้อกำหนดของรัฐบาล ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณภูเขาจุมรารีนะคะ ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 7,300 เมตร เป็นภูเขาที่ยอดเขาที่สูงที่สุดอันดับ2รองจากเอเวอเรสต์นะคะ ก็อยู่ที่ภูฏานนี่เอง
ใครจะผู้ชนะสี่คน
ตอนนี้เรากำลัง
ใครจะผู้ชนะสี่คน
Drukgyel Dzong trekking นิดหน่อยข้างบน
แม่ใครจะผู้ชนะสี่คน
เริ่มทาชิก่อนเลย โอ้ทาชิเก่ง
ไม่ใช่
เหนื่อยแล้ว
แม่ปวด
พวกเราก็เดินเข้ามายัง Drukgyel Dzong นะคะ ซึ่งเป็นป้อมปราการสมัยก่อนที่มีซากปรักหักพัง ตอนนี้ได้รับการบูรณะจากรัฐบาลนะคะ ซึ่ง Drukgyel Dzong นี้ก็เป็นป้อมปราการที่ ไว้ต่อสู้กับชาวทิเบตที่เข้ามารุกราน ซึ่งชาวภูฏานก็ได้รับชัยชนะนะคะ บริเวณภายในก็ยังมีการซ่อมแซมนะคะ ก็มี
เจ
ตกแต่งแล้วก็ก่อสร้างยังไม่เสร็จ เขา ไม่อนุญาตให้เข้าไปข้างในนะคะ พวกเราก็เลยสำรวจบริเวณรอบๆ
เจลลี่
ตรงนี้ก็จะเป็น Drukgyel Dzong นะคะ แล้วก็
In
ที่รูตรงนี้ก็คือเขาจะเอาไว้คิดกัน เอาไว้ต่อสู้ป้อมต่อสู้เวลามีสงคราม อันนี้ก็ป้อมปราการกำลัง renovate ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะใช้หินแล้วก็ดินนะคะ ตรงนี้คือเรามองเห็น Drukgyel Dzong นะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นจุมรารี ยอดเขาจุมรารี อันนี้จะเป็นบริเวณรอบๆ Drukgyel Dzong สวยงามมาก
ภูเขา
บรรยากาศดีไหม ธงมนตรา วัดทักซัง หรือวัดรังเสือ เป็นแหล่งท่องเที่ยว trekking ที่มีชื่อเสียงของภูฏานนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe กดแชร์ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย